เสียงอะไรอ่ะ
เหตุการณ์ข้างในดูจะไม่ปกติครับพี่ก้อง
ใช้ความรุนแรงอีกแน่เลยถึงเข้าไปดูสิ เดี๋ยวรอตรงนี้แหละ
ทุกคนรอตรงนี้แป๊บนึงนะครับ
เฮ้ย
เหตุการณ์ข้างใน
เป็นไง
ปกติดีครับมาทุกคนตามมา
แล้วจะให้ลุ้นทำไม เราพาผู้เชี่ยวชาญ2คนมาช่วยพี่เป้าแล้วครับ นี่แหละครับคือจุดที่เราจะมาช่วยเหลือพี่เป้าครับ
ไอ้ตัวนี้แหละครับที่เป็นปัญหาของผม
ครับ นี่
ทำให้ค่าใช้จ่ายผมสูง
นี่
ค่าแอร์ไงค่าไฟไง
ค่าไฟ แน่นอนเปิดแอร์นี่แบบค่าไฟพุ่งไม่ห่วง
ครับผม ไม่เป็นไรครับ สองท่านนี้แหละครับผมที่จะนำสิ่งประดิษฐ์มาช่วยให้พลังงานที่พี่ สูญเสียไปจากการเปิดเครื่องปรับอากาศเนี่ย จะกลับมาชดเชยให้พี่มี คืนกำไรให้พี่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห คืนความสุข
<laughs> คือความสุข จะไม่สร้างความปวดร้าวให้กับพี่มากเท่าเดิมอีกต่อไปแล้ว
ครับผม ต่อไปนี้ไม่มีเครียด
นะครับ
พี่เป้าสบายใจได้เลย
ยังนึกไม่ออกใช่ไหมว่าจะทำยังไง
ง
ไปนั่งรอข้างในก่อน
ง นั่งรอแบบสบายใจเฉิบเลยนะข้างในนะ
นั่งรอนะโอเค
ยังงงอยู่ฮะ
เริ่มกันเลยครับอาจารย์ขั้นตอนแรกคืออะไรครับ
เริ่มที่เอาตะแกรงออกก่อนครับ
เอาตะแกรงออกก่อนนะ
ใช่ครับ
ฮะ
อ๋อออกมาแล้ว
โอ้ย อ่ะจานตะกร้าออกมาแล้วเอาไงต่อ
ตะแกรง หลังจากนั้นครับ
ประกบเลยครับ
ประกบเลย
ง่ายครับง่าย
ครับผม วิธีการใส่ก็คือพัดลมใบหน้าเข้าข้างใน
นะฮะ
generator อยู่ข้างนอกสุด
ครับ
ขันน็อตครับ
ขันน็อต
ครับผม
ขันน็อตเราเสร็จแล้วครับ
โอ้โหแบกมาทั้งไกลทำนานๆหน่อยสิครับ
ฮะ
ง่ายครับอันนี้ของเรา
ค่อยๆขันฮะน้องนัทฮะ
แล้วจะเห็นว่าที่ติดขันสกรูเข้าไปเนี่ยก็จะใช้รูเดิมของ
ใช่
ตะแกรงที่ติดมาใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าน้ำหนักเขาไม่เยอะ
ครับ
ครับผม
ยอดเลยอ่ะ
แล้วก็ขนาดก็ใกล้เคียงกันกับทุกขนาดของคอยร้อนครับ
ครับผม แล้วคุณดูนะครับยากไม่ยาก
ฮะ
น้องผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้ทำเองคนเดียว
แบบทะมัดทะแมงมากเลยอ่ะ
ครับก็แสดงว่าใครที่พอมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการช่างอยู่ที่บ้านก็สามารถติดเองได้
ทำได้แต่ผมทำไม่ได้
ทำไมครับ
เดี๋ยวผมให้น้องนัทไปทำให้
ติดแอร์ที่บ้านก่อนเถอะ
ยังไม่ติดแอร์เลยอ่ะ เสร็จแล้วครับน้องนัทครับ โอ้โหรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ แน่นหนามากเลยอ่ะ
เหนื่อยไหมครับน้องนัท
เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยคุยกับพี่นี่แหละโอ้โหขันน็อตไม่เท่าไหร่หรอก
เหนื่อย จะบอกว่าไม่เหนื่อยก็ไม่เนียน
ทีนี้ก็สามารถเปิดใช้แอร์ปกติ
ใช่ครับ
ในขณะที่แอร์ทำงานก็สร้างพลังงานด้วย
ขั้นตอนที่2ติดตั้งเข้าไปที่ตู้คอมเพรสเซอร์เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับอาจารย์
ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทดสอบเจ้าตัวอุปกรณ์ของเราว่า หลังจากที่เราขนย้ายมาติดตั้งเนี่ยมันยังทำงานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ อ๋อครับทดสอบยังไงครับ
เดี๋ยว เราจะให้เครื่องคอมเพรสเซอร์ก็ทำงาน
ไปเปิดแอร์
ก็คือเปิดแอร์ใช่ครับเปิดแอร์แล้วเดี๋ยวเราก็
โอ้
เสียบปลั๊กเข้ากับหลอดไฟดูเพื่อเช็คดูว่าไฟมันออกมาหรือเปล่า
นี
โอเค่งั้นเดี๋ยวผมรบกวนคุณชิงช่วยรบกวนเปิดแอร์นิดนึง
เปิดแอร์เลยครับอาจารย์
ใช่ครับเปิดแอร์แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า จะได้ไฟไหม
โอเคครับเดี๋ยวทุกคนรอตรงนี้แป๊บนึง
ครับ
ผมไปเปิดแอร์ก่อน
ไปดีมาดีนะ หมุนแล้วครับอาจารย์ อันนี้ข้างในเปิดแอร์
ครับ
พอ
คอมเพรสเซอร์ทำงาน
คอมเพรสเซอร์ทำงานพัดลมทำงานปุ๊บใบพัดเราสองอันก็ทำงาน
ครับ ใช่ครับ
หมุนสวนทางกันใช่ไหมครับ
สวนทางครับไฟก็ได้ออกมาละเห็นไหมครับ
อ๋อเฮ้ยจริงด้วย อ๋อนี่คือตัวที่อาจารย์ต่อทดลองไว้
ใช่ครับอันนี้เรามา test ดูหน้างานว่า
ครับ
ไฟมันได้ออกมาจริงๆละ แล้วเดี๋ยวเราต่อเข้าระบบไฟฟ้า
ครับ ครับผม
เพราะว่า คอมแอร์เนี่ยมันจะมีตัดตัด ติดติด
อ๋อ
ไฟมันจะไม่สม่ำเสมอ
ครับผม
ทางแก้ก็คือเราต้องชาร์จเข้าแบตก่อน
ครับผม
แล้วก็ค่อยเอาไฟไปใช้
อ๋อ
โอ้ยเป็นไงบ้าง
นี่ พอเปิดปุ๊บใบพัดหมุนปุ๊บผลิตกระแสไฟฟ้านี่อาจารย์ก็เอาหลอดไฟมาทดลอง้
โอ ไฟสว่างเนี่ย
ไฟติดแล้ว
ครับผม
เราต้องทำยังไงต่อนะครับอาจารย์หลังจากนี้
ก็เดี๋ยวต่อเข้าระบบไฟครับที่จะเอาไฟ
ต่อเข้าระบบไฟ
ต่อเข้าระบบไฟ
ใช่ครับ
หมายถึงอะไรครับระบบไฟ
ก็ต้องเอาไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่อีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อนี่ไง
อ๋อ
เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยปกติบ้านเราใช้ไฟ
พี่ก้องเอาแบตเตอรี่มาครับ
220
ครับผม
แต่ไฟที่ได้มันต่ำกว่าอันนี้เราต้องชาร์จเข้าแบตก่อนแล้วก็ค่อยแปลงจากแบตเนี่ยไปเป็น 220
โอเค
นี่ โอ้โห
มันเหมือนชาร์จแบตไหมครับอาจารย์
เหมือนครับ
แล้วมันจะ
ลักษณะคล้ายๆกัน
ถ้ามันจะเต็มนี่มันใช้เวลานานไหมครับ
ก็อยู่ที่ว่าเราใช้แอร์นานแค่ไหน
ครับ
นะครับประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงก็ได้ละ
เหรอเปิดแอร์ทิ้งไว้ 4-5 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ก็ได้ไฟฟ้ามาใช้ในแบต1 ก้อน
ใช่ครับ อย่างร้านอย่างเงี้ยเขาเปิดไฟทั้งวันอยู่ละ
ครับ
ครับผม
แป๊บเดียวก็ได้ละ
อ๋อแบตนี่ลูกขนาดเท่าไหร่ครับที่อาจารย์บอก
ลูกหนึ่งราคาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับความจุ
อ๋อความจุอันนี้ 45 แอมป์
45 แอมป์
45 แอมป์
ใช้เวลาชาร์จประมาณ 4-5 ชั่วโมง
ครับผม
แล้วพอเต็มแล้วนี่ไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าในนี้เราสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับอาจารย์
จากการเปิด
ได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวเราไป test ดูว่าจะใช้อะไรได้บ้างในร้าน
เอาละครับมาผลิตไฟฟ้ากัน
ครับผม
นี่และตอนนี้ครับผมพลังงานก็เดินทางสู่แบตเตอรี่
ครับนี่ไงเห็นไหม
นี่สุดยอดป่ะ
ไฟเข้าหรือยังครับอาจารย์
ยังครับ
เอ้า
อ้าวทำไมครับ
ยังอาจารย์
ใช่ครับ
เอ้า
คือเราต้องต่อเข้าไปเก็บไว้ในแบตก่อน
ครับ
อ๋อ
ทีนี้แบตก็จะเก็บไว้ตลอดแล้วเวลาไปใช้มันก็จะราบเรียบ
ครับ
มันก็ไม่มีสะดุดละครับไป
ครับผม
ครับผม
เรียบร้อยนะครับ
สายนี้จะออกมาจากตัวผลิตไฟเข้าสู่เครื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เครื่อง
ก็ทำการชาร์จเข้าเครื่องอุปกรณ์สำหรับชาร์จลงแบตเตอรี่
อุปกรณ์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ตอนนี้ไฟเข้าหรือยังครับอาจารย์
ใช่ครับ เข้าแล้วครับเนี่ยไฟแดงขึ้น
ดูยังไงฮะ
แสดงว่ามีไฟชาร์จเข้าไปมีการชาร์จเข้าแบตเตอรี่ละเสร็จแล้วไฟที่ชาร์จจากแบตเตอรี่ระบบนี้นะครับ เวลาเปิดทำงานปั๊บไฟที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่ก็จะออกมา อีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับผม
สำหรับเข้าตัวอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะเอาไฟไปใช้
อ๋
อืม
นะครับ
อ
ครับ
ไอตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟ
ครับ
จากไฟ 12 โวลต์เป็น 220 อุปกรณ์ก็มีเท่านี้ครับ
ครับผม
ครับ
มีไม่กี่ชิ้น
อืม
เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหได้พลังงานมาใช้เพิ่มเติม
นะฮะ อืม
โอ้โหแล้วพอมันชาร์จเต็มแบตเตอรี่ก้อนนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างครับกับวงจรไฟฟ้าครับ
อ้าว
ได้เยอะแยะมากมายพัดลมปัตเตอร์เลียน
อาจารย์
ปัตเตอร์เลียนในร้านตัดผมเนาะ
ได้หมด นะในร้านตัดผมได้
ได้หมดเลย
ได้ครับได้มีหลายๆตัวก็ยิ่งได้ไฟเยอะเป่าทิ้ง
ครับผม ยิ่งมีเยอะแค่ไหนนี่ก็สามารถผลิตไฟฟ้ามาชดเชยได้มากเท่านั้น
จริงๆนะความลับเลยนะพี่ก้อง
ครับ
ปกติเนี่ยผมเคยใช้ประโยชน์จากการที่พัดลมแอร์มันหมุนนะ
ทำยังไงครับ
ตากผ้าอ้อม
<laughs> ตากผ้า
แต่วันนี้ครับผม
ครับ
ด้วยอุปกรณ์สุดยอดของอาจารย์กับน้องนัท
เออ
ผลิตไฟฟ้าได้โอ้โหเหลือเชื่อมากเลยครับผม
ครับ เราจะไปเชื่อได้ไง เราอาจจะเชื่อแต่คนที่เขาไม่เชื่อเขาอยู่ข้างใน
เอ้าเหรอ
ต้องไปทดลองเลยครับไปคุณไปตามออกมาเลย
แล้วเหรอ
ให้เวลา5 วินาที เร็ว
เอ๊ มาแล้วนี่พระเอกของเราวันนี้ครับผมพี่เป้าครับ
โอ้แล้วดูเอาอาวุธออกมาด้วยเอาอาวุธออกมาด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เน่ ผมบอกไงว่าเราสามารถผลิตไฟฟ้าได้ด้วยนี่
พี่ครับเชื่อไหมครับว่าตู้คอมเพรสเซอร์เนี่ยที่ปล่อยลมร้อนออกมาทิ้งไปวันๆเนี่ยวันนี้จะกลับมามีประโยชน์กับเราสามารถคืนเงินเป็นค่าไฟให้เราเล็กๆน้อยๆได้
นี
เชื่อไหมค่รับ
ลองดูแล้วกัน
แล้วดูครับเครื่องที่มาติดอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
เฮ้ย
ยังไม่รู้จักประโยชน์ของเขาเดี๋ยวรู้จักประโยชน์แล้วคุณจะเปลี่ยนคำพูดไป้
โอ จาน
นี่
ใช้ได้ไหมอาจารย์
เดี๋ยวทดสอบให้ดู
เดี๋ยวลองเลยนะครับ
โอเค
เฮ้ยเสียบปลั๊กก่อน
อ๋อทดสอบไฟฟ้า
โอเค
เปิดเลยครับ
ทีนี้พี่เป้าลองเปิดแบตเตอรี่ดูเลย
เฮ้ย
โอ
ติด้ด้วยอ่ะ
ใช้ได้ไหมพี่
ใช้ได้
ได้
โอ้โ
ครับ
ไหมครับ
ได้
ได้จริงเปล่า
ห
จริง
เฮ้ยสั่นด้วยสั่นด้วย
เฮ้ย เฮ้ย ไฟเข้าแล้วเรียบร้อย
ไฟเข้าแล้ว
ลองดูไหม
ลองเลย
ดีใจไหมครับพี่
ใจเอา
นี่ด้านซ้ายดีใจแล้วนะ
แซวเขาอีก
ดีใจอ่ะ
โอ้ดีใจแล้ว
ขอบคุณอาจารย์นะครับแล้วก็น้องนัทนะครับแล้วก็ทีมงาน
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณน้องนัทมากครับผม
ที่คิดค้นนะครับสิ่งประดิษฐ์ออกมาช่วยชาตินะครับ
นี่
อาจารย์มีอะไรอยากจะฝาก ประชาชนทั่วไปอย่างพวกเราไหมครับ
ครับผมเนี่ยจะเห็นได้ว่า สิ่งที่เราเห็นจนชินตาเราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์
ครับ
แต่ถ้าเราเก็บเกี่ยวตรงนี้มาแล้วทำให้มันเกิดประโยชน์แม้จะเป็นจุดเล็กๆถ้าเกิดหลายๆจุดรวมกัน
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้น เอาไปใช้ได้มากขึ้นเราก็สามารถช่วยชาติได้
ครับ นี่แหละครับผมข้อคิดดีๆไอเดียดีๆจากมันสมองของคนไทย
โอ้โห ครับ
กับภารกิจที่สำเร็จลุล่วงอีกครั้งหนึ่งครับกับ อาโนเวชั่น
ช่วยชาติ
ช่วยชาติ
เรียบร้อยแล้วสำหรับภารกิจในค่ำคืนนี้ นับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่นำสิ่งที่สูญเปล่ากลับมาทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า สัปดาห์หน้าพบกับสองหนุ่มอาโนเวชั่นกับภารกิจเพื่อช่วยคนทั้งชาติ
เอาตรงไหนดีครับ
ซ้ายนี่ผมขอแบบมาริโอ ส่วนขวานี่ผมขอแบบตูนบอดี้สแลม
จัดให
เอ๊
้
จัดดูจัดดู
น้องเขาตื่นเช้า
อ๋อทำไมครับ
เขาขันเก่ง
ขันน็อตครับไม่ใช่ไก่ขันโอ้ย
อุ้ยดูดิ
อะไรฮะ
แถวนี้ไม่มีใครเลยอ่ะ
อ่ะ
ดูดิ
ใช่ไม่มีใคร
มีแต่พวกเราสามคน
1 2 3โอ้โหคุณโอ้มุกพราวๆจริงๆเฮ้ยอะไรครับ เฮ้ยทำอะไรครับ
แอบรัก
โอ้โห
อันนี้หนักกว่า